หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาอันผัดผักบุ้งใส่สันคอหมูเนาะ ไปซื้อสันคอหมูมาเจ้า ครั้งนี้จะเอาใส่สันคอหมูเนาะ ผักบุ้งเนาะ ปรุงเครื่องในจานไปแล้วเจ้า ใส่ซอสหอย ซีอิ๊วญี่ปุ่นนิดนึง ไปแล้วเจ้า เพราะสันคอหมูนี่ป้าดาวก็หมักซีอิ๊วไปนิดหนึ่งเนาะ ไปเจ้า ไปทำกั๋นเนาะ น้ำมันก็แล้วแต่ชอบเจ้า เอาหมูลงก่อนเลย มาเน่อเจ้า ผัดผักบุ้งใส่สันคอหมูเนาะ พอดีไปเจอเปิ้นเอามาขาย ไปตี้ห้าง ก็เลยซื้อมาประมาณสัก 4 กิโลเนี่ย มันเป๋นก้อนเป๋นก้อนเนาะ ก้อนไหนครึ่งกิโลก็มี 4 ขีดก็มี 5 ขีดก็มี เอ๊ะกะ เอามาก็เอามาตัดครึ่งตัดก๋าง ล้างน้ำ หื้อสะเด็ดน้ำ แล้วก็เอาใส่ถุงใส่ของช่องแข็งเจ้า ทอดหมูหื้อมันออกเหลืองๆ ก่อนเจ้า เวลาเฮาเอามากิ๋นมันจะได้หอมเนาะ เอาผักบุ้งใส่เลย ผักบุ้งยังมีแหมอยู่นะเจ้า เพราะมันใส่จานบ่หมดเนาะ กำเดียวเฮาชิมดู ถ้ามันจืด เฮาก็เติมเครื่องได้นี่เจ้า <coughs> นี่แล้วผักบุ้งก็ยังมีอยู่แล้ว ผักบุ้งสองมัดเนาะ ซื้อมาเนาะ กิ๋นสองคนพอดีเลยเจ้า คนละจาน ตักจานใผจานมันเจ้า แยกถ้วยแยกจ๊อนเหมือนเดิม บ่กิ๋นร่วมกั๋นเจ้า ประเพณีญี่ปุ่นเปิ้นจะแยกถ้วยแยกจ๊อนเนาะ ถ้วยจ๊อนก็บ่เหมือนกั๋น แก้วน้ำก็บ่เหมือนกั๋นเจ้า ใจ๊คนละสีหมด ถ้วยข้าวก็บ่เหมือนกั๋นเจ้า <laughs> ประเพณีมันจะเป๋นอย่างแบบนี้มาตั้งสมัยโบราณแล้วเนาะ ชิมดูได้เจ้า บ่ต้องเติมแล้วเจ้า ถ้าคนตี้มักเค็มๆ ออกเค็มๆ ก็เติมได้ แต่ป้าดาวชอบออกจืดๆ เนาะ จะลอมจะลอมเจ้า แต่ป้าป้านี่กำเดียวเปิ้นใส่น้ำป๋าคนเดียวเนาะ แต่ป้าดาวบ่ใส่ละ ก็เดี๋ยวตักออกหื้อเปิ้นเติมคนเดียวเจ้า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดผักบุ้งใส่สันคอหมู ผัดแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ